นี้นะคะเราจะลองมาวัดศักยภาพแสนยานุภาพของกองทัพของทั้งสองประเทศกันดูหน่อยนะคะภาพรวมจะเห็นว่าเกาหลีใต้มีความล้ำหน้านำสมัยเหนือชั้นกว่าในหลากหลายแง่มุมหลากหลายมิติด้วยกันแต่ถ้าจะวิเคราะห์เจาะลึกกันเรื่องของแสนยานุภาพทางกองทัพก็ต้องบอกว่าเกาหลีก็ไม่น้อยหน้าใครเหมือนกันนะคะเพราะว่ากำลังพลเขาก็มีความยิ่งใหญ่เป็นอันดับที่สี่ของโลกถ้าเกิดว่าเป็นกำลังพลทางบกเนี่ยต้องยกให้เกาหลีเหนือไปนะคะแต่ถ้าว่าเป็นเรื่องของเทคโนโลยีความเชี่ยวชาญทางด้านอากาศยานต่างๆอันนี้เกาหลีใต้จะเป็นฝ่ายที่ได้เปรียบไปค่ะ
เพราะฉะนั้นเรียกว่ามีความโดดเด่นกันแต่ละด้านนะครับมีความได้เปรียบเสียเปรียบในมุมมองที่แตกต่างกันทางทหารครับท่านผู้ชมซึ่งในช่วงที่ผ่านมาหลังจากมีการไปทำลายสำนักงานที่ถือว่าเป็นสำนักงานสำคัญในพื้นที่บริเวณชายแดนระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ไปเรียบร้อยแล้วณวันนี้ครับยังไม่มีการเจรจาเพื่อหาข้อยุติและก็ทำให้ความตึงเครียดเกิดขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งระหว่างทั้งสองประเทศนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าถ้าหากว่าณวันนี้ในกรณีถ้าหากว่ามีการโจมตีระหว่างกันขึ้นมาระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้
ค่ะ
ขุมกำลังของทั้งสองฝ่ายจะเป็นอย่างไรวันนี้เรามีการจำลองภาพให้เห็นครับท่านผู้ชมฮะซึ่งจริงๆแล้วต้องบอกว่าทั่วโลกไม่อยากจะให้เกิดสงครามขึ้นมาไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับประเทศชาติใดก็แล้วแต่นะครับแต่ถ้าหากว่ามันมีเหตุการณ์ที่ไม่น่าไว้วางใจเกิดขึ้นมาขุมกำลังณวันนี้ระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ใครได้เปรียบเสียเปรียบมากกว่ากันเราจำลองภาพให้ท่านผู้ชมได้เห็นนะครับซึ่งเป็นการวิเคราะห์ออกมาจากทางด้านหน่วยงานที่มีการวิเคราะห์ยุทธศาสตร์และด้านทหารโดยตรงจากประเทศสิงคโปร์เขามีการไปเก็บข้อมูลแล้วก็ไปรวบรวมมานะครับว่าณวันนี้ครับกองกำลังของแต่ละฝ่ายเป็นอย่างไรบ้างสีฟ้าที่ท่านผู้ชมเห็นครับก็คือกองกำลังในส่วนของเกาหลีใต้ส่วนสีแดงเป็นในส่วนของฝั่งเกาหลีเหนือโดยมีเส้นตรงกลางครับที่เรียกกันว่าเส้นขนานที่สามสิบแปดที่บริเวณหมู่บ้านปันมูจอมคอยแบ่งแยกระหว่างสองประเทศออกจากกันนะครับมาดูครับทางด้านฝั่งซ้ายมือครับก็คือธงชาติของเกาหลีใต้ขวามือก็คือเกาหลีเหนือครับถ้าดูภาพรวมๆแล้วถ้าดูกว้างๆแล้วจะเห็นว่าในส่วนของเกาหลีเหนือกองกำลังทหารเขาครับค่อนข้างที่จะได้เปรียบเพราะว่าถ้าดูกองกำลังแล้วถือได้ว่ามีทหารมากเป็นอันดับสี่ของโลกเพราะฉะนั้นทหารได้เปรียบแน่นอนแต่ว่าในส่วนของเกาหลีใต้จุดที่โดดเด่นแล้วก็ได้เปรียบก็คือเรื่องของยุทโธปกรณ์ต่างๆที่มีความทันสมัยมากกว่าโดยเฉพาะเรื่องของระบบป้องกันขีปนาวุธทีนี้ครับในแต่ละส่วนเทียบให้ท่านผู้ชมได้เห็นเลยนะครับ ในส่วนของเกาหลีเหนือครับณวันนี้มีทหารอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่น คนในส่วนของเกาหลีใต้ครับฝั่งซ้ายมืออยู่ที่ หกแสนสามหมื่น คนถ้าเทียบทหารแล้วต่างกันครึ่งต่อครึ่งครับ รถถังเกาหลีเหนือนะฮะขวามือ สามพันห้าร้อย คันในส่วนของเกาหลีใต้มี สองพันสี่ร้อยสามสิบสี่ คันเครื่องบินรบครับทั้งสองฝั่งมีเครื่องบินในอัตราที่พอๆกันก็คือประมาณห้าร้อยกว่าลำทีนี้มาดูในส่วนของเรือดำน้ำครับซึ่งถือว่าเป็น อุปกรณ์และก็เป็นพาหนะที่ค่อนข้างที่จะสร้างความได้เปรียบถ้าหากว่ามีการรบจริงๆนะครับในส่วนของเกาหลีเหนือ เจ็ดสิบสาม ลำในส่วนของเกาหลีใต้มีอยู่ ยี่สิบสาม ลำต่างกันเนี่ยประมาณสักสองเท่าปืนใหญ่ครับถ้าดูในฝั่งของเกาหลีเหนือมีอยู่ประมาณ สองหมื่นหนึ่งพัน กระบอกฝั่งเกาหลีใต้มีอยู่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน กระบอกครับก็ต่างกันประมาณเท่าหนึ่ง ประเด็นสำคัญอยู่ที่นิวเคลียร์ครับที่ผ่านมาเราได้ยินได้ฟังมาตลอดว่าในส่วนของเกาหลีเหนือมีการพัฒนาเรื่องของนิวเคลียร์มาอย่างต่อเนื่องตามข้อมูลที่มีการบันทึกเอาไว้ณขณะนี้ของจริงเป็นยังไงไม่ทราบนะครับแต่ว่าที่มีการรวบรวมไว้อยู่ที่ ยี่สิบ ลูกแต่ว่าเกาหลีใต้ไม่มีเลยนะครับแต่สิ่งที่เกาหลีใต้ได้เปรียบก็คือเขามีระบบป้องกันขีปนาวุธที่ค่อนข้างจะทันสมัยนอกจากนั้นครับยังมีการสามารถเสริมกำลังได้จากในส่วนของสหรัฐอเมริกาถ้าหากว่าเกาหลีใต้ขอกำลังสนับสนุนสหรัฐพร้อมที่จะให้การเตรียมพร้อมได้ทุกเวลาครับ
เราได้เห็นเรื่องของแสนยานุภาพทางกองทัพของทั้งสองประเทศนะคะทั้งกำลังพลทั้งเครื่องบินรบเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆแล้วเนี่ยต้องบอกว่าก็ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่ากันนะคะทีนี้ถ้าจะมาวัดความเป็นไปได้แนวโน้มของการเริ่มโจมตีผู้เชี่ยวชาญมีการคาดการณ์กันนะคะสำหรับจุดสำคัญสำคัญที่เกาหลีเหนือจะใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการโจมตีเกาหลีใต้จะมีสองจุดหลักๆด้วยกันนะคะจุดแรกค่ะที่คาดว่าจะใช้จุดนี้นะคะในการเริ่มโจมตีก็คือที่บริเวณเมืองแกซองนะคะเนื่องจากว่าที่เมืองแกซองนี้เนี่ยก็เป็นจุดที่อยู่ห่างจากเส้นขนานที่สามสิบแปดที่แบ่งสองเกาหลีออกจากกันเนี่ยค่ะแล้วก็ห่างจากกรุงโซลของเกาหลีใต้ไปเพียงแค่สี่สิบกิโลเมตรเท่านั้นนะคะเพราะฉะนั้นระยะนี้เนี่ยเป็นระยะที่ไม่เกินศักยภาพในการโจมตีของอาวุธจากเกาหลีเหนือเลยค่ะแต่อย่างที่คุยกันนะคะว่าการโจมตีเกาหลีใต้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะคะเพราะว่าเกาหลีใต้มีระบบที่เรียกว่าเป็นระบบป้องกันขีปนาวุธที่เรียกว่าทาร์ดซึ่งสหรัฐเนี่ยเข้ามาช่วยดูแลติดตั้งระบบป้องกันขีปนาวุธที่ว่านี้ให้นะคะติดตั้งอยู่ที่เมืองชองจูทางตอนใต้ของเกาหลีใต้ค่ะระบบนี้มีความทันสมัยมีความก้าวล้ำอย่างมากค่ะเพราะว่ามันมีศักยภาพเพียงพอในการที่จะสกัดหรือว่าจะทำลายขีปนาวุธหรือว่าอาวุธต่างๆนะคะที่ยิงมาจากฝั่งของเกาหลีเหนือได้และที่สำคัญนะคะอันนี้เป็นเรื่องน่าทึ่งที่หลายคนอาจจะยังไม่ทราบกันนะคะเพราะว่าดาดฟ้าที่ตึกสูงของกรุงโซลของเกาหลีใต้หลายต่อหลายแห่งด้วยกันค่ะเอกชนเขายินยอมพร้อมใจให้ความร่วมมือในการที่จะติดตั้งปืนใหญ่ต่อสู้อากาศยานบนดาดฟ้าของตึกสูงเหล่านั้นเลยนะคะ
ครับ
นอกจากปืนใหญ่แล้วเนี่ยยังมีจรวดด้วยค่ะเป็นจรวดพื้นสู่อากาศที่จะใช้เป็นอุปกรณ์เป็นเครื่องมือในการโต้ตอบในการต่อสู้กลับไปถ้าหากว่าถูกเกาหลีเหนือโจมตีนั่นเองนะคะทีนี้มาดูอีกหนึ่งจุดค่ะเป็นจุดสำคัญจุดที่สองที่คาดว่าเกาหลีเหนือจะใช้เป็นจุดยุทธศาสตร์ในการเข้าไปโจมตีเกาหลีใต้นั่นก็คือฝั่งตะวันออกนั่นเองนะคะกองกำลังของเกาหลีเหนือนั้นน่าจะอยู่ที่บริเวณเทือกเขาคุมกังจุดนี้เป็นพื้นที่ตากอากาศที่เคยมีธุรกิจรีสอร์ทของเกาหลีใต้เข้าไปลงทุนเอาไว้ค่ะก็คาดว่าถ้าเกาหลีเหนือจะโจมตีนะคะจะยิงขีปนาวุธโจมตีไปที่เมืองแดกูและเมืองปูซานทำไมต้องเป็นสองเมืองนี้สองเมืองนี้เป็นเมืองท่าทางเศรษฐกิจที่มีความสำคัญอย่างยิ่งของเกาหลีค่ะแต่ก็ต้องย้ำอีกนะคะว่าการจะโจมตีเกาหลีก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอีกต่อไปเพราะว่าที่เมืองนี้นะคะทั้งแดกูทั้งปูซานเนี่ยก็มีเรือจู่โจมคาร์วินสันของสหรัฐจอดรออยู่แล้วค่ะประจำการคอยดูแลปกป้องอยู่แล้วนะคะแล้วเรือจู่โจมคาร์วินสันของสหรัฐเนี่ยนะคะก็จะประกอบไปด้วยมีทั้งเรือบรรทุกเครื่องบินมีเรือพิฆาตอีกสามลำประจำการอยู่แถบทะเลแปซิฟิกเตรียมการรอในการตอบโต้เกาหลีเหนืออยู่แล้วนอกจากนี้นะคะสิ่งที่มีความสำคัญและก้าวล้ำนำสมัยอย่างยิ่งก็คือว่าสหรัฐเองอย่างที่เราทราบว่าเขามีอุปกรณ์มีเครื่องไม้เครื่องมือเขาสามารถที่จะโจมตีทางไซเบอร์และอิเล็กทรอนิกส์ได้นะคะคือทันทีที่เกาหลีเหนือใช้ขีปนาวุธยิงเข้ามายังฝั่งเกาหลีใต้สหรัฐ ก็สามารถที่จะเข้าไปโจมตีทางไซเบอร์โดยกระทรวงกลาโหมเข้าไปโจมตีทางไซเบอร์ได้เลยนะคะทำให้ขีปนาวุธของเกาหลีเหนือที่ยิงมาฝั่งเกาหลีใต้มันอาจจะเกิดการระเบิดขึ้นในทันทีที่ยิงเลยหรือไม่ก็อาจจะเบี่ยงทิศทางออกไปและสุดท้ายอาจจะเกิดการระเบิดกลางอากาศได้เพราะฉะนั้นการที่เกาหลีเหนือจะโจมตีเกาหลีใต้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆอย่างแน่นอนค่ะ
หลังจากเราได้เห็นอาวุธยุทโธปกรณ์ของทั้งสองฝ่ายไปแล้วนะครับเปรียบเทียบความได้เปรียบเสียเปรียบกันไปมาดูท่าทีในส่วนของทางการเกาหลีใต้กันบ้างนะครับที่ทางรองผู้อำนวยการสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติของเกาหลีใต้นายคิมยูกอนออกมาเตือนเกาหลีเหนือครับว่าตอนนี้เกาหลีใต้พร้อมที่จะตอบโต้อย่างเข้มแข็งถ้ามีความจำเป็นถ้าหากว่าทางเกาหลีเหนือโจมตีกลับเข้ามาก่อนโดยตอนนี้ทางกองทัพเกาหลีใต้ได้เพิ่มกำลังทหารและก็ส่งยานเกราะรวมไปถึงรถถังที่มีความทันสมัยอาวุธหนักต่างๆไปยังเขตปลอดทหารที่บริเวณชายแดนเกาหลีใต้แล้วนะครับเพิ่มเติมจากก่อนหน้านี้ที่มีการส่งเครื่องบินรบ เอฟ สามสิบห้า ไปยังพื้นที่ชายแดนตั้งแต่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมา นอกจากนั้นครับท่านผู้ชมมีรายงานว่ารถถังประสิทธิภาพสูงของเกาหลีใต้ที่ถูกส่งไปที่มีชื่อว่า เค ทู Black Panther
케 이투 전차 엔진은
คันนี้แหละครับซึ่งทางเกาหลีใต้ผลิตขึ้นเองและถือว่าเป็นรถถังที่ล้ำสมัยที่สุดในยุคนี้นะครับมีระบบป้องกันได้ทั้งอาวุธนิวเคลียร์อาวุธเคมีและอาวุธชีวภาพเรียกได้ว่าเป็นระบบป้องกัน เอ็น บี ซี ซึ่งสามารถป้องกันได้ทั้งจรวดและขีปนาวุธทำลายล้างรถถังได้เลย โดยกองทัพเกาหลีใต้นะครับตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเผยจำนวนรถถัง เค ทู รุ่นนี้ที่ถูกส่งออกไปยังพื้นที่ชายแดนแล้วแต่ว่าเท่าที่มีการสำรวจตรวจสอบและมีการรายงานนะครับเบื้องต้นเกาหลีใต้มีรถถังรุ่นใหม่ชนิดนี้ประจำการอยู่น่าจะหนึ่งร้อยคันและกำลังผลิตเพิ่มอีกประมาณหนึ่งร้อยคันซึ่งรถถัง เค ทู ผลิตโดยบริษัท ฮุนไดโรเทมซึ่งอยู่ในเครือฮุนไดมอเตอร์กรุ๊ปเป็นบริษัทแห่งชาติเลยก็ว่าได้นะครับสำหรับบริษัทนี้ซึ่งทางกระทรวงต่างประเทศเกาหลีใต้บอกว่าผู้แทนพิเศษกิจการสันติภาพของเกาหลีใต้ได้เดินทางไปที่สหรัฐโดยไม่มีการแจ้งล่วงหน้าเพื่อมีการหารือกับทางเจ้าหน้าที่สหรัฐในหลายประเด็นในการที่จะร่วมกันประเมินสถานการณ์ที่เกิดขึ้นบนคาบสมุทรเกาหลีณขณะนี้แล้วก็หารือแนวทางในการตอบโต้กลับด้วย ความเคลื่อนไหวรอบล่าสุดนี้ที่ทำให้สถานการณ์บนคาบสมุทรเกาหลีนั้นกลับมาตึงเครียดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ทางเกาหลีเหนือได้สั่งทิ้งระเบิดสำนักงานประสานงานของสองเกาหลีที่เมืองแคซองของเกาหลีเหนือด้วยขณะที่ทางคิมโยจองน้องสาวของคิมจองอึนผู้นำเกาหลีเหนือบอกว่าประธานาธิบดีมุนแจอินของเกาหลีใต้ที่ผ่านมาไม่ยอมทำข้อตกลงสันติภาพที่ทำไว้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ไม่มีการปฏิบัติตามจนกระทั่งกระทบความสัมพันธ์ระหว่างทั้งสองประเทศแล้วก็กลายเป็นการตอบโต้ทางทหารที่ออกมารอบล่าสุดนี้นะครับแต่ก็อย่างที่บอกท่านผู้ชมไปครับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นบริเวณคาบสมุทรเกาหลีระหว่างเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้และคนที่อยู่ในชาติอื่นๆไม่มีใครอยากจะเห็นครับการปะทะกันไม่ว่าชาติไหนก็แล้วแต่เพราะว่าสงครามไม่เคยให้ผลดีกับใครเลยแม้แต่น้อยครับ
สิ่งที่ต้องจับตาดูต่อไปก็คือความเคลื่อนไหวของคิมโยจองค่ะซึ่งเป็นน้องสาวของผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือนะคะเพราะว่าเธอมีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งสำหรับความขัดแย้งรอบใหม่ที่กระตุ้นทำให้เกิดความตึงเครียดบนคาบสมุทรเกาหลีในรอบนี้นะคะเดี๋ยวรอดู